สวัสดีวันแห่งความรักครับเพื่อนๆ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องอาชิว BBGUN Shop นะครับผมวันนี้ มี ปืนนะครับผมเป็นออเดอร์ลูกค้านะครับ แต่ว่าจะมาทำรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นมือใหม่นะครับผมมาดูใกล้ๆนะครับผมว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรนะครับผมมันคือ Glock 17 WE นะครับผมนี่เลยนะเพื่อนก็ของแต่งก็มีไฟฉายนะเพื่อนทรง X 300นั่นเพื่อนอะแดปเตอร์นะครับผมแล้วก็มีตูดแม็กแต่งนั่นเพื่อนมันเป็นงานมือสองนะเพราะว่าเพิ่งฉีดซิลิโคนไปแบบว่า คือเจ้าเห็นเป็นสีเงินอย่างเงี้ยเจ้าของเก่าก็คือลอกสีดำออกนั้นเพื่อนแล้วก็ พ่นตรงนี้เป็นสีทองนะแต่ภายในเนี่ย ผมต้องบอกว่ามันยังใหม่อยู่เลยนะครับผมก็คือเจ้าของเนี่ยอยากได้ปืนเงินแล้วมั้งนะก็เลยเอาไปลอกสีออกนั้นเพื่อนก็โอเคนะครับผมชอบใครชอบมันเราไม่ว่ากันนั้นเพื่อนโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับผมว่า เจ้า ตัว BBGUN ที่มันเป็น Glock เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคเรามาพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังดูกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นงาน WE นะเพื่อนคำว่า WE เนี่ยเพื่อนคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพื่อนปืนเขาเนี่ยคุณภาพอยู่แล้วนี่ ดูความหนาของสไลด์นะครับผมนี่เห็นไหมเหล็กมันจะเหล็กหนาเลยนะมันจะเป็นเหล็กหนาเลยนะครับผมก็ติดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรองนะครับผมตัวรองสันมือสำหรับคนที่ มืออาจจะใหญ่ไปสักนิดนึงแต่สำหรับมือผมเนี่ยก็คือไม่ต้องติดก็ได้นะแต่เจ้าของเก่าเนี่ย มือเขาใหญ่เนี่ยเขาก็เลยต้องติดนั้นเพื่อจะให้มันกระชับนะเพื่อนเวลาแบบว่า กิบมือเนี่ยเวลาแบบหยิบออกมาจากซองปืนเนี่ย มันจะกระชับนั่นเพื่อน ก็แบบว่า ขึ้นลำแล้วก็พร้อมยิงนั้นเพื่อนโอเค วิธีการถอดสไลด์ของเจ้าตัว Glock 17เนี่ยทำอย่างไรนะเพื่อน ก็เพื่อนๆดึงปืนถอยหลังมาถ้ายืนนะก็จับปืนอย่างนี้เอาปืนไปโดนตัวอย่างนี้แล้วก็ถอยหลังปืนมานะครับผมแล้วก็ดันตรงนี้พร้อมกันแล้วก็ดันกลับไปข้างหน้านี่เองแค่นี้เองเพื่อนๆไม่ต้องขึ้นลำนะคือไม่ต้องดันให้สไลด์มันแบบว่าขึ้นลำนั้นเพื่อนดันมันกลับมาหน่อยๆแค่นี้เองนะครับผมอ่ะ ภายในมันก็จะมีอะไรบ้างตัวนี้เป็นตัว hammer นั่นเพื่อนเป็นแบริ่งนั่นเพื่อนแบริ่งก็คือมันจะมีลูกปืนติดอยู่ตรงนี้นั่นเพื่อนมันลื่นกว่าตัวที่มันไม่ใช่ ระบบ hammer เตะลูกนั้นเพื่อนตัวนี้มันคือมันจะลื่นกว่านะครับผมเวลาสไลด์ ถีบกลับด้วยแรงแก๊สเพื่อนมาดูภายในกันดีกว่าวิธีการดูแลรักษาก็ นะครับผมฉีดซิลิโคนอัดเข้าไปนั้นเพื่อน ฉีดแบบนี้เลยนะครับผม ยิ่งเยิ้มก็ยิ่งดีนั้นเพื่อน วิธีการถอดประกอบปืนนั้นเพื่อนก็ทำอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้มันไม่มีอะไรตายตัวนั้นเพื่อน มันยังไม่จะต้องทำตามใครนะครับผมเอาแบบที่เราถนัดก็ทำตามผมเลยผมประกอบชุดท่อนอกกับชุดยิงก่อนนะเพื่อนแล้วก็ใส่แบบนี้นะเพื่อนแล้วเราก็เอา guide rod ตามไปที่หลังนี่ guide rod ใส่ตามไป นี่เพื่อนแค่นี้เองง่ายๆนะเพื่อน ไม่ได้มีอะไรมาก ยากเย็นมากหรือว่าอะไรมากมายนะเพื่อนสำหรับปืน BBGUN นะผม ตัวนี้มีอะแดปเตอร์ด้วยผมขออนุญาตฉีดล้างอะแดปเตอร์ก่อนนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ใส่นะครับผมมันจะเป็นเกลียวซ้ายนะเพื่อน เกลียวซ้ายมันจะเป็นซ้ายซ้ายขวา มันมี3ตัวนะเพื่อนมันจะมีเกลียวซ้ายเกลียวขวาก็ระวังนิดนึงนะเพื่อนแล้วก็ ประกอบปืนนะเพื่อน ก่อนประกอบนะเพื่อนก็ฉีกชุด hammer นะครับผมชุด อะไรหลายๆอย่างนะเพื่อนก็หล่อลื่นมันนั้นเพื่อนมันจะได้อยู่กับเราได้นานๆแล้วพอจะประกอบก็กดตรงนี้ค้างไว้ดันกับกางเกงครับ ขออนุญาตนะผมโทษที ชึบเรากด แบริ่งมันก่อนนั้นเพื่อนกดแบริ่งให้มันนอนอยู่อย่างนี้แล้วก็ ดันกลับเข้ามาแล้วก็ขึ้นลำปุ๊บอุ้ยปึ๊บโอเคนั้นเพื่อน โอเคพร้อมยิงแล้วนะเพื่อน แก๊สนะผมวิธีการถอดการก่อนเล่นนั้นเพื่อนฉีดหล่อลื่นจุดเติมแก๊สจุดปล่อยแก๊สจุดแก๊สออกนั้นเพื่อนโอเค แล้วก็วิธีการเติมแก๊ส พอมันเป็นตูดแม็กแต่งอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเอาตูดแม็กมันออกก็คือดันตูดแม็กมันออกอย่างนี้ชึบวิธีการเติมแก๊สก็เขย่าเขย่าเขย่าคว่ำแม็กอย่างนี้เพื่อนแล้วก็กดลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่มือใหม่ชอบเติมอย่างนี้ นี่ครับผมชอบเติมอย่างนี้ มันผิดนะแล้วก็ทักมาด่าผมว่า เติมแก๊สไปแล้วแต่ลูกยิงไม่ออกนะคือทักมาด่าผมนะคือผมก็บอกไปแล้วนะมือใหม่อ่ะคว่ำแก๊สแบบนี้นะผมนี่คือวิธีการเติมที่ถูกแล้วก็กดลงไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำแบบนี้3รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมนี่เองแก๊สเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็ จะใส่ ตูดแต่งนะเพื่อน โอเคนะครับผมแล้ววิธีใส่กระสุน speed loader ลากลงมาอย่างนี้นะเพื่อน ลากลงมาอย่างนี้ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมไม่มีเล็บ โอ้ยไม่มีเล็บโอเคแล้วก็กดปั๊มลงไปนั้นเพื่อน นี่ เพื่อน นี่พร้อมเล่นละนะครับผม ก็โอเคดูตรงเพื่อนๆดูตรงนั้นนะไอ้ตรงขวดน้ำนี่นะครับผมขวดน้ำ คือลำนั้นเพื่อนเขาเรียกว่าขวดน้ำผักนะเพื่อนมาดูกันว่าทะลุหรือเปล่านะเพื่อน โอเคนะผม ครับดูตรงผมนะครับดูตรงผม มาดูตรงผมครับผมลูกหมดต้องสไลด์ค้างนะเพื่อนปืนที่ดี ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้าง ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมปืนที่ดีต้อง จำไว้ปืนที่ดีต้องลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมโอเคกล้องตามไปดูหน่อยครับผม ว่ามันเป็นยังไงครับผมแบบว่า เนี่ยเพื่อน ทะลุเลยนะ โอ้โหแบบว่าพุนนะเพื่อนๆแบบเหมือนโดนยิงไส้แตกอ่ะ <laughs> เหมือนโดนแบบว่าโดนยิงไส้แตกอ่ะเพื่อนโอ้โหแบบ เดี๋ยวเราลองอีกสักแม็กหนึ่งนะเพื่อน ซ้ำนะเพื่อนซ้ำ ลูกหมดสไลด์ค้างนั่นเพื่อน ลูกหมดสไลด์ค้างดู recoil ดูมือผมสั่นเลยนะเพื่อน แน่นๆนะเพื่อน ไปดูกันเพื่อนๆเดี๋ยวเอามาอยู่ตรงนั้นนะครับตากล้อง โอ้โห นี่นะเพื่อน <laughs> พุนเลยนะ แบบว่าโดนยิงไส้แตกแล้วคือไอ้กล่องเนี้ยถ้าเพื่อนๆรู้ก็คือแม่งหนามากนะเพื่อนทะลุนะครับผมโอเค ก็ทิ้งมันไปนะครับผมก็ถามว่ามันยิงไกลได้ขนาดไหนสำหรับปืนอัดแก๊สโอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบความไกลกันโอเคไปกันเลยครับผม นกที่มันเกาะสายไฟดูว่ามันยิงถึงหรือเปล่านะเพื่อน โดนนั่นเพื่อน นี่ไอ้เจ้านกกระจอกโอ้มันไม่เกาะมาดูเทสยิงตุดถังนั่นเพื่อน นี่นะ ครับผมก็นี่ก็เป็นGlock 17 WE มือสองนะครับผมก็มาทดสอบอะไรหลายๆอย่างมั่วๆซั่วๆเอานะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ BBGUN มือสองไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแก๊สอารมณ์นะครับผมก็สามารถทักไลน์มาที่ 3gsim42 สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปเที่ยวก่อนดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครแบบว่า อยากได้ความเท่แบบว่า แบบนี้นะเพื่อนเอาไว้ลงสนามหรือว่าถือเล่นหรือตั้งหน้าโต๊ะคอมแบบเท่ๆหล่อๆอย่างนี้นะเพื่อนปืนหล่อๆราคาถูกแบบนี้นะเพื่อนก็สามารถนะผม add ไลน์ที่ 3gsim42 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบาย นี่ ว้าว